นั่นนั่นนั่น เสียงดิ้นครับ โอ้โห โอ้โห หุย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  มีตัวครับพี่น้องผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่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  เฮ้ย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  ครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอะไรเพื่อนๆเนาะที่น่ารักทุกทุกท่านครับผมตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนครับผมเมื่อคืนผมมาใส่ มาใส่เบ็ดจริงไว้ยามคืนเนาะพี่น้องเนาะ เหยื่อปลาหมึกแห้งครับผมสามสิบหลังครับผม มาใส่ยามคืนเลยเพราะว่าเมื่อคืนผมเลิกงานมากอะออกมาใส่เลยครับประมาณ สองทุ่มกว่าๆครับผมเลยไปได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพามาลุ้นกันตอนเช้าเลยครับผมหมายเก่า หมายน้องสโนว์พี่น้องเนาะ นี่ครับบรรยากาศ พี่น้องผมใส่ตามทุ่งนานี่ครับ บรรยากาศเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันก็สิอยู่ช่วงแถวๆนี้ครับ น้ำมันมาท่านได้มีหลายครับผมเนี่ย ช่วงแถวๆนี้เนาะ ตั้งแต่หมองนี้ครับหลังแรกผมไม่ใส่หมองนี้คือเก่าพี่น้องผมคือรอบที่แล้วเนาะ ผมก็ใส่หมองนี้ หลังแรกว่างไว้นี่ครับตามแนวนี้ไปปุ๊บไปฝั่งหุ่นน้อยนึงเบิด น้ำมันเบิดแล้วก็มาเลาะมาฝั่งนี้คือเก่าเนาะ ไอ้ที่ผมเคยได้เนาะในคลิปไอ้ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปก่อนๆพุ่นครับผมอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมหลังแรกยุงนี่ครับ คือจังมีอาการเนาะพี่น้องเนาะแนมเมืองไกลๆครับผมไปลุ้นน้ำกันครับผม มาหลังแรกพี่น้องผม คือจังมีอาการครับมึงนี่โอ้ ปลาอยู่พุ่นนี่เบ็ดผมครับ เมื่อกี้ผมยังเห็นดินอยู่เลยครับแนมมาไกลๆพี่น้องผม มีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวถอนคันเบ็ดก่อน หุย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  มีตัวครับพี่น้องผม เพี้ยเพี้ย หุย ใส่สวยครับ นี่ครับผมอือตีนสีบ่มีรูดดอกพี่น้องผมนี่ตะขอตัวนี้ นี่ครับ ใส่สวยครับผมตัวแรก แหกหมานเขาวางสันครับผมอ่ะ เก็บครับเก็บครับ ผมใส่เป็นเหยื่อปลาหมึกแห้งเลยพี่น้องผม เหยื่อปลาหมึกแห้งครับผมเอา แต้มแรกแหกหมาน นี่แหละผมใส่ไปแนวนี้เรื่อยครับผมนี่ เอา ลุ้นกันครับผม หาอยู่หากินครับหมานไผ่หมานมันหลายจังหวะเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้น้ำมันบ่ค่อยหลายครับผมบ่คือทางอื่นเนาะทางอื่นอาจจะน้ำหลาย เฮ้ยเฮ้ยหลังนั้นมีอาการพี่น้องผม นี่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  นี่ครับเบ็ดผมเอาเดี๋ยว นี่ครับ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นมี อุ้ยมีโตอยู่พี่น้องผมมีโตอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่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  เฮ้ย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  ตัวใหญ่หรือเปล่า เอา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  มับ หูใส่สวยครับพี่น้องผม นี่ครับเห็นบ่เหยื่อพวกนี้มันสิกินลึกครับนี่ โอ้ อ่ะเดี๋ยวผมขอปลดก่อนครับ อู้ ได้ยินเสียงตั้งพูนอีกพี่น้องผม ขั้นนั้นในเป็นหลังฟังพูนหรือเปล่า อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม เดี๋ยวขอปลดหลังนี้ก่อน ไปครับเบิ้งหลังต่อไป ได้ยินเสียงอยู่พี่น้องผม นี่ครับหลังนี้ เอาคือ นิ่งๆเฮ้ยเฮ้ยมีโตพี่ต้องมีโตมีโตครับมีโตครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นี่นี่ มาลุ้นกันว่าตัวใหญ่หรือเปล่าพี่น้องผม อู้ติดเลี่ยงหลังเลยครับ โอ้โห โอ้โห ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับพี่น้องผม นี่ อู้ติดเลี่ยงหลังเลยครับสามหลังสามตัวครับ นี่ ตัวกินเลยครับ เพราะมันเป็นเหยื่อไอเหยื่อปลาหมึกแห้งเนาะพี่น้องเนาะ อู้กินดีครับผมเมื่อคืนนี้ผมมาใส่ผมไม่ได้ ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเนาะต้องขอโทษขออภัยครับผมเพราะว่าเลิกงานมากอะ มาใส่เลยครับ นี่ เอา ขอปลดก่อนนะครับ หลังนี้ก็มีดึงครับพี่น้องผม แต่จะมีตัวหรือเปล่า นี่ หืม หลังนี้น่าจะรุดครับผม เอาไปหลังต่อไปครับผม หืม หลังนี้ นิ่งเลยหลังนี้ หลังนี้เงียบบ่เบิด ฝั่งนี้มี สี่หาหลังครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปฟังพูนครับผม เมื่อคืนมาใส่กะ บ่อย แนมบ่ค่อยเห็นเนาะพี่น้องก็ใส่เดาๆเอาเลย น้ำก็บ่หลายครับน้ำ พอสำนึงนี่ ลุยเลาะใส่เลยครับ หูยเบิ้งหลังนี่ เป็นตามีโตอยู่นะพี่น้องนี่ อุ้ยมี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 นี่ครับ เห็นในพันป้ายานี่ โอ้บดินครับพี่น้องผมสงสัยดินจนเมื่อยแล้ว นี่ครับ สงสัยดินจนเมื่อยแล้ว โอ้ใส่สวยครับ ไป โอ้หลังนี้ ผมใส่ไกลๆกันเลยครับมันหาหม่องใส่บ่มีครับ หลังนี้เหยื่อยังอยู่คือเก่า เอาไปหลังต่อไปครับผม มาเดี๋ยวเหลืออีกสามหลังหมองนี้ครับผมเดี๋ยวจะไปฟังผลต่อครับผม หลังนี้บ่เอาเลยครับเบิ้ง เบิ้งน้ำตื้นๆอยู่พี่น้องผมน้ำแห้งๆอยู่ ตอนมีปลาเลยพี่น้องผม น้ำแบบนี้ครับ อือหือ หลังนี้ดึงครับ เฮ้ยเฮ้ยมีโตพี่น้องผม โอ้โหโหนึกว่าบ่มีโต โอ้โหโห นึกว่าบ่มีโตครับเห็นนิ่งๆ หือ หือใส่สวยพี่น้องผม นี่ครับบ่ต้องย่านครับตะขอตัวนี้บ่มีหลุดครับผมเหยื่อแบบนี้ กินเลิกนี่เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวไปฟังพูดกันครับพี่น้องผมเนาะ มาครับพี่น้องเดี๋ยวสิมาฟังนี่ต่อเนาะ เบ็ดก็ยังเหลือหลายเติบอยู่ ใส่เบ็ดทั้งเบ็ดอ่า สามสิบหลังเนาะ นี่ครับมันเป็น ทุ่งนาหน่อยๆที่ น้ำมันมีตลอดครับกระจอและบริเหตุมันก็มีผักบุ้งมีหยังขึ้นมาเต็มอยู่ครับ ก็เลยเป็นน้ำตลอดโอ้ย หลังนี้ยังอยู่คือเก่า ไปเดี๋ยวพารุ่นกันยาวๆครับพี่น้องผม เสียงยังดิ้น หลังนี้ก็บ่เอาครับ นี่มาเบิ่งหลังนี้ครับมีดึงครับ โอ้บ่อยู่ ไม้เนี่ยปลาปลาใหญ่หลายครับไม้นี่ แต่เมื่อกี้ฟังนั้นติดดีครับพี่น้องผมติดเลี่ยงๆเลย หลังนี้ครับบ่เอาเลย เดี๋ยวรุ่นกันไปเรื่อยๆครับผม อู้ เสียงปลามันบ่อนไหมพี่น้องผม ยังอยู่คือเก่า ผมไม่ค่อยมีเวลาไปใส่ทั้งอื่นเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี้ครับ นี่ครับมองนี่แหละที่ได้แต่ตบได้บักไงมองนี่แหละ สองสามรอบแล้วครับ โอ้เสียงปลาไหมพี่น้องผม เสียงปลามันตี ดังนี้ก็อยู่ซื่อๆนี่ครับ เบ็ดผมรอบที่แล้วมันหักครับผมเลยเสียบไว้ ก็ยังมีเสียงทั้งนั้นครับ เดี๋ยวขอเบิ่งหลังนี้ก่อนครับ หลังนี้คือเก่า เอาพี่น้องผมเดี๋ยวไปเบิ่งหมองนั้นครับ ได้ยินเสียงปลามันตีอยู่ครับ นู่นนู่นนู่นหลังนู่นหลังนู่น หลังนี้ครับพี่น้องผม ได้ครับผม <laughs> หน้าเพิ่นหน้าเพิ่นเกิด บ้านเราอยู่นี่ครับ บ้านเราอยู่หน้า ไม่โชคไม่ชุด มาหน้าเต้ นี่ครับหลังนี่ครับพี่น้องผม ตีครับเมื่อกี้ นั่นนั่นนั่น เสียงดิ้นครับ โอ้โห ชุด นี่ <laughs> นี่ครับพี่น้องผมเบิ่งหน้าเบิ่งเซลครับ เอานี่ละเอาหลายๆเอาตัวน้อยๆเอาหลายๆ กินเลิกอีกแล้วครับ เพิ่นก็สาย สายลาเบ็ดคือกันพี่น้องตะกี้ แต่ว่าเพิ่น อายุหลายแล้วเพิ่นบ่ค่อยไหวครับ เหยื่อตัวนี้กินลึกครับพี่น้องผมบ่มีหลุดครับผม ปลาใหญ่ๆนี่ เหยื่อปลาหมึกแห้ง กิน น้ำบ่หลาย สามสิบครับ ผมก็ใส่ให้มันติดติดกันนะ นี่ได้อยู่ ไปโซนนี้พี่น้องสิเบิดแล้วล่ะ สองสามหลังครับ หลังนี้คือเก่า ผมใส่เหยื่อปลาหมึก เขียดกับจับบ่ได้เขียด มึงหลังนี้ครับพี่น้อง หลังนี้ อุ้ยมีตัวครับหลังนี้มีตัว หลังนี้มีตัว ฮึ่ม โอ้โห ยังยังยัง นี่ครับ อืม นี่ เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ <laughs> เพิ่นลงมาเบิ่งแล้วผมอยากเบิ่งนี่ครับ <laughs> เอา ตัวนี้ตัวนี้กินหมดเลยครับแต่ว่าเข่าเบาตาครับพี่น้องผมตะขอตัวนี้เด้อ ตะขออิสราเอลครับผม เบอร์สิบสามกับเบอร์สิบสี่นะพี่น้องเนาะ ใครอยากเห็นก็ ว่ายี่ห้อเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะลงไว้ในเพจได้พี่น้องเนาะ เพจหาอยู่หากินแบบฟรีสไตล์ครับผม เข้าไปติดตามกันได้พี่น้องเนาะไปโพสต์แบ่งปันประสบการณ์การหาอยู่หากินครับผม นี่เอาเดี๋ยวไปสรุปผลงานครับผม นี่
กุ้งเช้าเหรอ
ครับผม
โอ้ ได้เยอะเหรอ
นี่ผมด่าแต่เลยเมียนี่
อ่า
ด่าแค่บอลเตะเตรียมเตะโมปุ๊บด่าเจ็บเจ็บเคลียร์ใจยึก
มาตรงนี้
นี่ถ้าเดินด่าขนาดตี นี่แค่บอลเตะช่วงแสกเนาะ ด่าตัวเจอ ข้างนอกก็บาน
ดะปลาหมึก
บุญดอบบาทบุญดอบก็ เดินหมดอะดอกเตะ
อืม
แต่นี่มันทมเจินไง
อืม
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานนะพี่น้องเนาะ กับเบ็ดสามสิบหลังครับผม นี่ผลงานครับ ผมเทไว้แล้วครับ เทไว้พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับนี่กับเบ็ดสามสิบหลังเนาะ ได้เจ็ดแต้มครับผมตอนเช้าๆครับ กับเบ็ดสามสิบหลังเนาะพี่น้องเนาะ เอา ถือว่าหมานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ การหาอยู่หากินครับผมหมานไผหมานมันครับเนาะ สำหรับเหยื่อที่ผมใส่นี่เป็นเหยื่อปลาหมึกแห้งเลยพี่น้องเนาะก็บอกไว้ ตรงนี้เนาะ ไม้แถวๆบ้านผมช่วงนี้มันมีบ่ค่อยหลายครับผมผมก็สิใส่สีใดมาใส่อยู่ไม้นี่ตลอดครับผมไม้น้องสโนเนาะก็เอิ้นไม้น้องสโนครับผมเอา ถือว่า หมานอยู่ในระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะการหาอยู่กินมาใส่ไว้แต่เมื่อคืนครับผมบ่ได้ถ่ายพี่น้องในเบิ่งเนาะต้องขอโทษขออภัยครับผมเอา สำหรับตอนเช้าๆนี่ขอให้พี่น้องสุขสุขคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนครับผม สวัสดีทุกคนนะพี่น้องเนาะ ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็สวัสดีกันครับผมเนาะ ก็ ฝากติดตามผลงานกันไว้นะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะขอลาไปเพียงส่ำนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะว่าผมสิมีหยังมาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนครับผม